สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Moonlight Blade Mobile นั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศคร่าวๆของเกมนี้นะครับ แล้วก็ระบบเด่นๆนะที่ตัวเกมนี้มีนะครับว่ามันน่าสนใจแค่ไหนแล้วก็น่าเล่นขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าส่วนแรกนะครับเมื่อเราเข้ามาหน้าในเกมแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าภาพเกมเนี่ยคือสวยมากๆนะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นมือถือนะ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยเขาจะมีเวอร์ชั่น พี ซี มาให้เราได้เล่นด้วยนะครับ ซึ่งก็เวอร์ชั่น พี ซี แล้วก็มือถือเนี่ยสามารถเจอกันได้นะครับ ผมบอกเลยว่าภาพสวยจริงๆนะครับ อันนี้แค่เป็นหน้าเลือกตัวละครนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวละครที่ผมได้ทำการลองเล่นไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการสร้างตัวละครกันก่อนนะครับ ก็กดเข้ามาตรงนี้นะนี่ฮะ ในส่วนของสายอาชีพเนี่ยเขาจะมีให้เลือกทั้งหมดนะตอนนี้นะครับหกสายด้วยกัน แต่ว่าอนาคตเนี่ยจะมีสายมาเพิ่มเติมนะครับผมนี่เริ่มต้นตั้งแต่นะครับ อันนี้จะเป็นสำนักนะ เป็นสำนักไท่ไป่นะครับ ก็จะเป็นกระบี่นะครับผมนี่เลย เป็นไง สุดไหมอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวละครเนี่ยนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นผู้ชาย หรือว่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ หรือจะเป็นโลลิแบบเป็นเด็กสาวแบบนี้ก็ได้นะฮะ นี่ครับผมอ่าอันนี้เป็นโลลินะครับ นี่เป็นไง น่ารักนะครับ หน้าตาน่ารักนะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็ต่อมาครับ นี่ อันนี้จะเป็นร่มนะครับ ก็จะเป็นสำนักทีเฮียงนะครับผมอ่าสำนักนี้นะครับ เราจะไม่สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นผู้ชายนะ แต่ว่าสามารถเลือกได้จะเป็นเด็กสาวหรือผู้หญิงก็ได้นะครับ เป็นหญิงคนโตนะครับผม ผู้หญิงที่โตแล้ว นี่ประมาณนี้นะครับ อ่า มีเพียงสำนักเดียวนะ ที่เลือกผู้ชายไม่ได้นะครับ ต่อไป อ่า อันนี้จะเป็นในส่วนของทวนนะครับ อ่า สำนักซิงอุยนะครับผม นี่เป็นไงฮะ ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับ ดูภาพเกมดิ เห็นป่ะ อ่ะ สำนักต่อมาครับ อันนี้จะเป็นสำนักกระยาจกนั่นเองครับ เป็นหมัดนะ เป็นหมัดเมานะครับ อืม อันนี้จะเป็นเด็กสาวนะฮะ แล้วก็ อ่า หญิงสาวโตขึ้นมาหน่อย นี่ หน้าตาก็เริ่มจะน่ารักขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นผู้ชาย นี่ครับเราจะสังเกตเห็นว่าสำนักนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของหมาตัวนี้นะครับ ไปกับเราทุกที่เลยนะครับ เป็นหมาคู่ใจนะ แล้วก็ช่วยเราต่อสู้ด้วยนะครับผม อ่ะ สำนักต่อไปครับ อันนี้จะเป็นสำนักบุปผานะครับ ซึ่งจะเป็นขลุ่ยนะครับผม นี่ โอเค โอ้โห ผู้ชายก็หน้าตาล้อหล่อนะครับ ต่อมาก็จะเป็นผู้หญิงนะครับ นี่ โอเค ผู้หญิงก็หน้าตาสวยน่ารักเหลือเกิน แล้วก็เด็กสาวนะครับ ปึ๊บ โอเค สำนักสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นพัดนะครับ ผมเป็นสำนักตึงมุงนะครับ ในส่วนของเอ่อการเด่นของแต่ละสายเนี่ยนะครับเขาก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าแต่ละสำนักแต่ละสายเนี่ยมันจะเด่นในด้านไหนนะครับ เราสามารถมาดูจากตรงนี้ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด หก สำนักด้วยกันนะครับ ที่เขาจะมีให้เราเลือกเล่นนะครับ อนาคตเนี่ยเดี๋ยวมีเพิ่มเติมมาแน่นอน รายละเอียดตรงปรับแต่งนี่นะครับ ก็คือเป็นระบบที่น่าสนใจระบบแรกเลยนะครับ ที่ผมอยากจะมาแนะนำนะครับ เพราะว่าการปรับแต่งในส่วนของหน้าตาตัวละครนี่คือแบบจัดเต็มจริงๆนะครับเนี่ยอันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนแรกเท่านั้นนะครับอ่าเดี๋ยวมันจะมีให้เราปรับแต่งเยอะกว่านี้อีกอ่าหน้าตาประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็เครื่องประดับต่างๆนะครับ เราสามารถมาลองใส่ได้นี่ครับ ประมาณนี้ โอเคไหมมีหูมีอะไรอย่างนี้นะครับปึ๊บปึ๊บนี่มีผ้าโอเคนี่แล้วก็ชุดนะครับเป็นชุดที่จะให้เรามาทดลองใส่นะครับ อีกระบบหนึ่งที่น่าสนใจของเกมนี้คืออ่าระบบในส่วนของแฟชั่นนะครับ ต้องบอกเลยว่าเกมนี้แฟชั่นเยอะมากจริงๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของท่าทางนะครับ นี่มีท่าทางแบบนี้นะ โอเคเป็นไงอ่าหญิงสาวหน้าตาน่ารักมากเลยอ่ะนี่ครับโอ้โหท่านี้บอกเลยว่าสุดจัดมากๆแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของฉากหลังนะครับอ่าเราสามารถปรับแต่งฉากหลังได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นสว่างเป็นมืดอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้นะฮะอ่าแล้วก็มีฝนตกด้วยนะอ่าผมชอบในส่วนของบรรยากาศตรงฝนตกแบบนี้นะครับ ดูดิดูหน้าตาตัวละครแล้วมันแบบน่ารักอ่ะต่อมาก็กดถัดมานะครับ นี่เห็นไหมเขาจะมีให้เรามาปรับแต่งรายละเอียดของตัวละครเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ ดูดิเห็นปะเออนะครับ ปรับแต่งในส่วนของอื่นๆนะหน้าผากนะครับ ความนูนนะฮะเนี่ยกว้างแคบ เราสามารถปรับแต่งหน้าตาตัวละครให้มันแบบเป็นหน้าตาเอ่อของดาราคนที่เราชอบก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเวลามากพอนะครับ บอกเลยว่าตรงหน้าตกแต่งตรงนี้เนี่ยบางคนเนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับ กว่าจะแต่งเสร็จนะอืมรับรองว่าหน้าตาตัวละครของคุณเนี่ยนะครับไม่เหมือนคนอื่นแน่ๆฮะคิ้วตาจมูกปากนะครับ มีหมดแต่งหน้านะครับ นี่ภายในตาตรงนี้นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ ทรงผมก็เปลี่ยนได้นะ นี่เห็นไหมหน้าตาเราเลือกแล้วเนาะตอนด้านแรกอะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทรงผมนะครับ ที่เราจะมาปรับแต่งเพิ่มเติมได้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของเอ่อระบบแรกที่น่าสนใจนะครับส่วนต่อมานะครับเมื่อเราเข้ามาด้านในเซิร์ฟเวอร์แล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าบรรยากาศโดยรอบนะครับภาพสวยจริงๆนะครับผมคือถ้าเราปรับกราฟิกแบบสุดๆเนี่ยนะครับภาพจะออกมาสวยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าภาพในส่วนของเวอร์ชัน พี ซี กับมือถือเนี่ยแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับผมดูดิหน้าตาตัวละครแบบคมชัดชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยสามารถที่จะทำการแบบเนี่ยกระโดดเข้ามาตรงนี้นะแล้วก็เดินบนน้ำได้นะครับผมอ่าเดินลงไปในน้ำอันนี้คือว่ายน้ำปกตินะแล้วก็ถ้าเกิดเราทำการวิ่งนะครับนี่ดูดูเดี๋ยวเดินบนน้ำปุ๊บเห็นไหมดูครับนี่เดินบนน้ำได้เป็นไงว่ายน้ำก็ได้นะครับแล้วก็เดินบนน้ำก็ได้นะนี่อันนี้คือว่ายน้ำปกติแต่ถ้าเกิดเดินบนน้ำก็คือเนี่ยกระโดดขึ้นมาแบบนี้ดูดิ อ่ะแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ระบบที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คืออ่าเป็นระบบเหาะเหินเดินอากาศนะครับ ซึ่งเราสามารถเหาะไปได้ไกลมากๆนะครับ ขยายดูแผนที่นะ เกมนี้แผนที่โคตรจะใหญ่นะครับ อ่านี่คือเป็นบรรยากาศแผนที่เนาะ เราจะอยู่ตรงจุดเขียวๆตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมทำการกระโดดไปนะฮะ อ่ากดค้างตรงกระโดดนิดนึง เป็นการเหาะนะ ปึ๊บ โอเค ขึ้นไปแล้ว แล้วก็เหาะเลยครับ นี่ฮะ เหาะอีกที นี่ โอเค เหาะไปต่อครับ เหาะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ นี่เป็นไง ดูครับผม โคตรไกล ทุกคน ยังไม่หมดครับ ไปต่อครับ นี่ ดูดิ ไปอีก โอ้โห สุดเกินฮะ อะไรมันจะไปได้ไกลขนาดนี้นะครับผม อ่า แล้วก็ค่อยๆล่อนลงมานะครับ แบบนี้เลย อ่า เป็นไงฮะ สุดยอดเกินนะครับผม เออ ระบบต่อมาที่น่าสนใจนะครับ ก็คือระบบถ่ายรูปนั่นเองนะ เราสามารถกดเข้ามาตรงเมนู แล้วก็กดเข้ามาที่ถ่ายรูปตรงนี้นะ สามารถที่จะปรับซูมเข้าซูมออกได้นะครับ อ่า เลื่อนมุมกล้องซ้ายขวาแบบนี้ได้ แล้วก็ปรับพวกสภาพอากาศต่างๆ ท่าทางในการถ่ายรูป แล้วก็ตกแต่งในส่วนอื่นๆนะครับ หรือว่าปรับเลนส์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของสภาพอากาศเนี่ย อ่ะ เรากดเข้ามาปรับนะครับ จะให้ฝนตกหนักเบาแค่ไหนก็ปรับได้หมดเลยนะครับ นี่เห็นไหม อ่า หรือว่าหิมะตกก็ได้นะครับ หรือจะปรับเป็นตอนกลางคืนก็ได้ นี่แบบนี้เห็นไหมฮะ อ่า ภาพสวยทีเดียวนะครับ พอปรับให้มันมาเป็นตอนกลางคืนนะ โอเค อ่ะ สมมุติว่าเราพอใจแบบประมาณนี้ก็กดถ่ายได้เลย ปึ๊บ นี่ อ่ะ แล้วก็จะได้รูปมาประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะบันทึกหรือแชร์ไปใน Facebook ก็ได้ ส่วนต่อมาก็จะเป็นระบบตู้เสื้อผ้านะครับ หรือว่าระบบแฟชั่นนั่นเองนี่ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมีแฟชั่นเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ยังน้อยอยู่นะ ถ้าเปรียบเทียบกับเซิร์ฟไต้หวันเนี่ย ไต้หวันจะเยอะกว่านะครับ เพราะว่าเปิดมาก่อนนะครับ เซิร์ฟไทยจะค่อยๆเพิ่มเติมเข้ามาทีละนิดนะครับ โอ้โห ชุดน่ารักมากนะฮะ ดูดิ หน้าตาน่ารักอยู่แล้วนะครับ พอเปลี่ยนชุดเนี่ยยิ่งน่ารักไปกว่าเดิมอีกนะครับ แล้วก็มีแฟชั่นอาวุธนะครับ เนี่ย ทรงผมก็มีนะ อ่า เยอะแยะนะครับ ท่อนบนท่อนล่างนะครับ มีให้เราปรับ นี่ตรงนี้โอเค เอฟเฟกต์ก็เหมือนกันนะครับ เราปรับได้นะ อ่า ผีเสื้อเนี่ยผมซื้อมานะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่า ใครชอบแบบไหนก็ลองจัดไปนะครับผม พาหนะนะ เออ นี่ครับ ตัวม้านะ นี่มันก็จะมีให้เลือกประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใบหน้านะครับผม ตรงนี้สีในตานะครับ อ่า อายแชโดว์ สีลิปนะครับ หรือว่ารอยแต้มต่างๆนะครับ ก็มาปรับได้ตรงนี้เลยนะ มาทดลองก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นระบบคู่หูนะครับ ซึ่งตัวคู่หูเนี่ยเราสามารถเอามาทำการท้าทายตรงดันตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยกดเข้ามาแล้วก็มาที่ด่านตรงนี้นะครับ เห็นไหมเราจะสามารถจัดคู่หูต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเอามาท้าทายในส่วนของด่านตรงนี้ไปเรื่อยนะครับ เพื่อรับของรางวัลต่างๆ นี่ประมาณนี้นะครับ ปรับทับคู่หูได้นะครับ ตัวคู่หูเนี่ยเราจะสามารถทำการปรับนะครับ สลับสับเปลี่ยนได้เลย เราจะเอาตัวไหนเข้าตัวไหนออก หรือว่า จะทำการอัพเลเวลตัวคู่หูเราได้นะครับ โดยการใช้เจ้านี่ครับผมที่มันเป็นสมุดตรงนี้ฮะตำราวีรชนนะครับอ่ะสมมุติว่าผมจะทำการอัพนะ ก็กดอัพไปได้เลยนี่ครับประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะทำการหาคู่หูตัวใหม่ๆ เราสามารถกดเข้ามาตรงรับสมัครตรงนี้ได้นะครับเนี่ยกดเข้ามาเลยนี่อ่ะแล้วก็ทำการลองสุ่มดูนะสักครั้งหนึ่งนะครับโอเคจัดไปปึ๊บห้าครั้งจัดไปเลยฮะปึ๊บ โอเค ได้มาไหมโอ้โหคือตัวคู่หูเนี่ยมันจะมีแบบขั้นธรรมดานะครับแล้วก็มีเอ่อชั้นยอดแล้วก็มีชั้นแบบสูงสุดอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเป็นสีทองเลยนะครับอันนั้นคือตัวเจ๋งมากนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับความโชคดีของเราว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับต่อมาจะเป็นระบบอาชีพก็คืออันนี้นะครับตัวระบบอาชีพเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็นนักล่านักสำรวจนักปรุงมือปราบนักปราบแล้วก็ผู้คุ้มกันนะครับซึ่งสายอาชีพต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะได้ทำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาจะมี quest ให้เราทำไปเรื่อยๆนะครับผมอย่างเช่นตัวนักปรุงเนี่ยอ่ะมันก็จะมีให้เราแบบว่าไปเอ่อทำการตกปลาหรือว่าปรุงอาหารได้นะครับเมื่อเราทำการตกปลาหรือปรุงอาหารแล้วเนี่ยตัวเลเวลตรงนี้มันจะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะเออตกปลาก็สนุกเหมือนกันนะเขาจะมีกิจกรรมแบบว่าเอ่อให้เราทำการแข่งขันตกปลาได้ด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกเยอะแยะเลยส่วนต่อมาที่น่าสนใจของเกมนี้นะครับก็คือระบบประลองนั่นเองนะครับตรงระบบประลองเนี่ยเวลาเราเข้ามาแล้วเขาจะให้เราประลองแบบหนึ่งต่อหนึ่ง ห้าต่อห้า สี่สิบต่อสี่สิบ แล้วก็มีระบบ Battle Royale นะครับในส่วนของ Battle Royale ก็คือให้เราโดดร่มลงมานั่นแหละนะครับแต่ว่าเวลาต่อสู้เนี่ยเราจะต้องใช้วิทยายุทธในการต่อสู้นะครับซึ่งก็ตรงนี้นะครับเราจะต้องใช้ skill play ในการกด skill ต่างๆนะครับเพื่อที่จะต่อสู้แย่งชิงชัยชนะมาจากคู่ต่อสู้เรานั่นเองนะครับผมอ่ะมันจะมีในส่วนของระยะเวลาบอกไว้นะครับ Battle Royale นะว่ามันจะเปิดช่วงไหนปิดตอนไหนนะครับมันไม่ได้เปิดตลอดเวลาเนาะตรงนี้นะครับส่วนการประลองแบบหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปต่อสู้นะครับอันนี้ก็จะต้องใช้ skill play พอสมควรนะครับเราจะต้องรู้ในส่วนของ skill ของแต่ละตัวว่าเขาใช้ skill อะไรแบบไหนเราจะตรึงคู่ต่อสู้แบบไหนยังไงนะครับเพราะว่ามันจะมีบาง skill นะครับที่เราสามารถจับศัตรูได้หรือว่าทำให้ศัตรูมึนนะครับแล้วแต่สายอาชีพเนาะแล้วก็เวลาต่อสู้เนี่ยนะครับมันจะมีให้เราทำการแบบว่ากด combo skill แบบโคตรจะมันนะครับบอกเลยว่าในส่วนของระบบประลองเนี่ยดุเดือดมากๆนะครับระบบต่อมาที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับก็คือระบบบ้านนั่นเองนี่ฮะเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับรูปปั้นตรงนี้ครับที่เป็นเจ้าของเกาะก็คือเป็นรูปปั้นเรานั่นเองนะครับเนี่ยขึ้นตางานตรงนี้เลยนะครับอ่าเห็นไหมเจ๋งมากนะครับผมแล้วก็พื้นที่บ้านของเรานะครับบอกเลยว่ากว้างมากนะครับใหญ่โตมโหฬารสุดๆนะเราสามารถที่จะทำการจัดวางพื้นที่ได้เลยนะครับเราจะเอาอะไรมาวางก็ได้นะถ้าเกิดว่าเราสร้างของต่างๆนั้นแล้วนะครับอย่างเช่นผมจะทำการจัดวางเนาะกดตรงจัดวางนะครับนี่ฮะมันก็จะขึ้นเป็นแถบแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เราสามารถกดติ๊กได้เลยเห็นไหมแล้วก็ทำการเคลื่อนย้ายนะครับของตรงนี้ได้เลยนะครับตัวละครเนี่ยสามารถวิ่งได้เหมือนเดิมนะเห็นไหม อ่า นี่ครับ สามารถปรับเป็นมุมสูงก็ได้นะ นี่แบบนี้เห็นไหมฮะ อ่ะ แล้วก็สามารถจัดไว้เลยว่าจะเอาวางตรงไหนนะครับ สามารถปูกระเบื้องสร้างบ้านสร้างอะไรต่างๆได้หมดนะครับผมยังกับเกม The Sims เลยก็ว่าได้นะสำหรับเกมนี้นะครับผม อ่ะ แล้วก็มันจะมีพื้นที่ด้านนอก แล้วก็มีพื้นที่ด้านในบ้านเนาะ อันนี้เนี่ยจะเป็นด้านนอกบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านในบ้านหน่อยนะครับ นี่กดเข้ามาปุ๊บ โอเค อ่ะ กดยืนยันเข้าไปนะครับ พื้นที่ด้านในบ้านนะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางมากๆ เนี่ยเราเข้ามาแล้ว พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราก็จะเจอกับสาวใช้ด้วยนะครับ ซึ่งสาวใช้ตัวนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถจ้างเพิ่มเติมได้นะครับผม หรือว่าเราจะสร้างในส่วนของอื่นๆของตัวบ้านตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยกดสร้างนะครับ แล้วก็ อ่า มันจะมีเฟอร์นิเจอร์นะครับ เนี่ย มีสาวใช้นะครับ มีหมา มีวัสดุก่อสร้างอะไรต่างๆนะครับ ตกแต่งนะ ผนังด้านบนก็ได้นะครับ เนี่ย สมมติว่าผมจะทำการตกแต่งผนังด้านบนเนาะ กดสร้างปุ๊บนะครับ แล้วก็มาทำการ เอ่อ วางนะครับ เนี่ยแบบนี้เห็นไหม มันก็จะให้เราจัดวางแบบนี้ครับ แล้วเราก็สามารถที่จะทำการจัดวางเลือกได้เลย ว่าเราจะวางตรงไหนยังไง ประมาณนี้นะครับ ผมก็ถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับระบบบ้านนะ นี่เห็นไหม พื้นที่ด้านนอกนะครับ สวยงาม นี่บ้านเราค่อนข้างใหญ่โตนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราแต่งบ้านให้เราโอเคละ สวยขึ้นมาละนะครับ เราสามารถชวนเพื่อนเข้ามาดูบ้านของเราได้ด้วย อ่า เป็นระบบที่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับ และนี่ก็จะเป็นระบบคร่าวๆของตัวเกม Moonlight Blade ที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าระบบจริงๆในเกมเนี่ยยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ อันนี้ผมแค่เอาบรรยากาศบางส่วนมาให้ดูเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจเกมนี้ก็สามารถกดไปตามลิงก์ใต้คลิปนะครับที่ผมแปะไว้ได้เลย ยังไงเนี่ยส่วนของคลิปนี้เอาบรรยากาศมาฝากไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆนี้ไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนครับผม ไปแล้วจ้า